ขอเชิญท่านประธานพิธีได้กรุณาลั่นฆ้องชัย3ครั้งครับ ครับขอเสียงปรบมือจากท่านผู้เกียรติทุกท่านครับ
และบัดนี้นะคะสำหรับ
มหกรรมเอกลักษณ์ไทยใจสีภาคจังหวัดสุราษฎร์ธานีเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
ได้เปิดขึ้นเป็นอย่างทางการแล้วนะคะและลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญนะคะ นายวิชยุทธ จินโตนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะพลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรจน์ค่ะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายธนงศักดิ์ทวีทองค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีและนายธีรกิจวังมุทิตากุลนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีได้ร่วมกันต่อจิ๊กซอว์ประเทศไทยนะคะ ซึ่งจิ๊กซอว์นะคะเป็น ทั้งหมด4ชิ้นนะคะที่จะบ่งบอกถึงความเป็นพื้นที่นะคะของประเทศไทยค่ะ4ภาคด้วยกันนะคะซึ่งทั้ง4ท่านจะร่วมกันปิดลงนะคะบน บิ๊กบุ๊กนะคะแผ่นดินทองแผ่นดินธรรมค่ะขอเรียนเชิญทั้ง4ท่านค่ะ
ครับในช่วงนี้ก็ได้เชิญท่านประธานในพิธีได้กรุณาเปิดแผ่นจิ๊กซอว์นะครับ ครับแล้วก็เรียนเชิญตามลำดับนะครับเริ่มจากท่านรองผู้ว่าการจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ขอเรียนเชิญครับ
การที่จะรวมกันเป็นประเทศไทยนะคะก็จะต้องอยู่ด้วยกันทั้งหมด4ภาคนะคะเหนือกลางอีสานใต้นะคะ
ครับขณะนี้ก็ท่านวิชวุฒิจินโตครับรองผู้ว่าการจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็กำลัง ปิดแผ่นจิ๊กซอว์ภาคที่1นะครับของประเทศไทย ครับท่านต่อไปก็เชิญพลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรจน์ครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
นี่ก็เป็นความร่วมมือกันนะคะระหว่างหน่วยงานภาครัฐเอกชนค่ะ
ครับ ท่านต่อไปครับขอเรียนเชิญนายทวงศักดิ์ทวีทองครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ และท่านที่4ครับนายธีรกิจหวังมุทิตากุลครับ นายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีขอเรียนเชิญครับ ครับหลังจากที่ได้ต่อจิ๊กซอว์แผนที่ไทยครบทั้ง
ค่ะ
4 ภาคแล้วนะครับต่อจากนี้ก็จะเป็น paper shoot นะครับทั้ง 5 ท่าน
เป็นชุดแชมเปญนะคะ
ครับซึ่งเป็นเจ้าภาพหลักประกอบด้วยกองอำนวยการรักษาความปลอดภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
แล้ว ค่ะ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีและ เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะครับผมจะให้สัญญาณนับถอยหลังนะครับ 5
4
3
2
1ครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งนึงครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
มหกรรมเอกลักษณ์ไทยหัวใจสีภาคของพวกเราชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ครั้งที่2จัดที่สุราษฎร์ธานีบ้านเรานะครับก็
ค่ะก็ได้เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับท่านประธาน
ครับ ช่วงนี้ก็ขอเรียนเชิญท่านประธานได้ร่วมบันทึกภาพกับหัวหน้าส่วนราชการครับขอเรียนอีกครั้งนึงครับ
ขอเรียนเชิญได้ถ่ายภาพร่วมกันค่ะ
ช่างภาพ สื่อมวลชนนะครับร่วมบันทึกภาพแล้วก็นำเสนอข่าว
ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะท่านพลโทปราการชลยุทธนะคะท่านแม่ทัพภาคที่ 4 ค่ะผู้อำนวยการศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 นะคะที่ท่านให้เกียรติเป็นประธานสำหรับพิธีเปิดงานเอกลักษณ์ไทยหัวใจสี่ภาคในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะ และขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะได้ถ่ายทีนะคะขอเรียนเชิญค่ะ สำหรับกิจกรรมดีๆเช่นนี้นะคะได้จัดขึ้นจนถึงวันที่ 8 มีนาคมนะคะบริเวณศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้ก็เป็น
ครับขอทุกท่านได้ แสดงความขอบคุณท่านประธานในพิธีพร้อมด้วยผู้หลักท่านด้วยเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับดังๆครับพี่น้องครับเมืองคนดีสุราษฎร์ธานีของเรานะครับ